และหน้าบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วครับผู้บ่าวสาวจะได้ทำการมั่นหมายกันด้วยการสวมแหวน ก่อนที่เจ้าบ่าวจะสวมแหวนให้เจ้าสาวเจ้าสาวกราบตักก่อนขอบคุณก่อน เจ้าบ่าวก็ตบตักครับกรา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 บ เจ้าสาวกราบเจ้าบ่าววันนี้วันเดียววันอื่นไม่รู้ใครกราบใคร เจ้าบ่าวครับก็เล่นท่านี้ เอาไหมเอาครับช่างภาพขอเอาเจ้าสาวกราบไป เอาเจ้าบ่าวทำท่านี้ หลบนั่น ไม่เข้มแข็ง หยิบ วงไหนครับแหวนวงไหนหยิบมาเลยครับวงไหนที่สวมให้น้อง เอากล่องวางครับหยิบกับแหวนเข้ามา กล่องวางไว้ที่อื่นที่พาน เจ้าสาวครับชี้หน่อยครับเจ้าบ่าวครับ
จับเลยโอเคได้เจ้าสาวถูกต้องไหมที่แก่เลยที่แก่เลยได้จ้ะหนึ่งสองสามไว้จ้ะหนึ่งสองสามไว้จ้ะหนึ่งสองสามมองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันหนึ่งสองสามไปไม่ได้ผมขอถ่ายแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่เอ็นเอ็นเอ็นลงมาเอ็น
ของช้า
อ่ะ
<laughs>